เรื่องคุณสมศักดิ์อะ ไม่รู้แกสมศักดิ์ป่ะนะสมศักดิ์เพื่อใครไม่รู้นะคือ ตกลงแกวีโต้ใช่ไหม มติแพทยสภาด้วยเหตุผลโห ไปดูกัน เหตุผลอะไรไม่รู้ <laughs> โอเคอะคุณสมศักดิ์ก็ตกลงวีโต้ไป งั้น ก็ แพทยสภาก็ต้องมีการประชุมกันวันที่12มิถุนายนถ้ายืนยัน2ใน3ก็มีผลบังคับแปลว่าแพทย์3คน2คนถูกพักใบอนุญาตชั่วคราวหรือเปล่าจำไม่ได้แล้วแล้วก็อีกคนหนึ่งก็ต้องถูกเตือนก็จะมีผล แต่เขามีสัญญาบอกไอ้ดีไม่ดีจะมีการพยายามทำให้องค์ประชุมไม่ครบ อันนั้นก็ว่าไป แต่ผมเชื่อมั่นว่าแพทย์หมอจะรักษาในศักดิ์ศรีและเกียรติภูมิตัวเองนะครับ แต่ตอนนี้ไม่ใช่เรื่องของหมอเรื่องของแพทย์อย่างเดียวแล้วไงมันกลายเป็นเรื่องของสังคมแล้วก็ตื่นตัวเขารู้สึกว่าเฮ้ย เรื่องนี้มัน เห็นกันอยู่อะนะแล้วคุณศักดิ์แกก็ถวายชีวิตมากวันนี้แกก็ทุ่มสุดตัวเลยขอแก้ตัวแกก็ทุ่มสุดตัว เพื่อใครไม่รู้แต่ว่าแกก็แบบ เนี่ยออกมาวีโต้ แม้ว่าแน่นอนคุณสมศักดิ์ไม่มีถูกไม่มีผิดนะ เพราะคุณศักดิ์ มีโดยอำนาจแกทำได้คือแกมีอำนาจที่จะ เห็นด้วยคือวีโต้ก็ได้ ถ้าวีโต้แพทยสภาเห็นด้วยก็จบไงแต่ว่า แกเปลืองตัวนะ หรือว่าแก เราก็จะมองว่าคุณสมศักดิ์เปลืองตัวแต่ว่าไม่แน่นะแกจะบอกว่า มันแสดงให้เห็นว่าเฮ้ย ผมนี่ทั้งตัวและหัวใจลูกพี่นะผมทำตามนี้ลูกจะทำอย่างที่ ลูกพี่เห็นว่าเหมาะนะก็เป็นไปได้นะ คนการเมืองคุณศักดิ์นี่ไม่ธรรมดาอยู่ทุกรัฐบาลทุกสมัย เป็นรัฐมนตรีเกือบตลอดนะพูดอย่างรู้ฟ้าดินในเรื่องของการเมืองเรื่องจริงนะคุณศักดิ์ แกรู้ตลอดอะแกย้ายที่ไรแกก็ได้เป็นรัฐมนตรี แต่มันแบบสะเทือนความรู้สึกของประชาชนเยอะแล้วตอนนี้ต้องดูนะผมว่าแรงขับเคลื่อนที่จะ นอกจากความไม่น่าเชื่อถือเนี่ยมันจะสั่นคลอน รัฐบาลได้ไหมผมว่าได้ อาจจะไม่เป็นที่จุดติดได้แต่ไม่ถึงกับว่าจะล้มจะคว่ำแต่รู้สึกว่าโอ้ เรื่อง ง่ายๆอย่างนี้ยังใช้ ตรรกะ อย่างนี้เหรอแล้ววันนี้แถมให้โฆษก จะบอกให้ไม่ได้ก็จะแถลงโฆษกของกระทรวงฝ่ายการเมืองของกระทรวง สาธารณสุขใช่ไหมออกมาอัดทางแพทยสภายับเลยแถมอัดบรรดาคนที่ต่อต้านว่าขาประจำอะไรนะ ยังก้าวไม่พ้นคุณทักษิณสักทีโอ้โหไปกันใหญ่เลยมันกลายเป็นเฮ้ยให้โฆษกกระทรวง สาธารณสุข ออกมาถล่ม <laughs> ฝ่ายที่ สนับสนุนแพทยสภาเนี่ยโอ้โห แล้วมีการขุดคบขุดอะไรนะไลน์มาดู เปิดศึกแล้ว เปิดศึกแล้ว แต่ว่าศึกรอบนี้ อย่าลืมว่ามีประชาชนเขาดูอยู่ นะฮะ เดี๋ยวนี้มันปิดไม่อยู่ไง เมื่อก่อนปิดสื่อปิดช่องทางการสื่อสารตอนนี้มันปิดไม่ได้หรอก ความจริงมันปิดไม่มิด แล้วปิดปากใครบางคนปิดปากคนบางคนมันก็ปิดได้ชั่วขณะหนึ่งแต่ว่ามัน ไม่สามารถปิดหูปิดตาประชาชนและคนส่วนใหญ่ได้อยู่แล้ว งั้นผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องร้อน อาจจะจุดประเด็นทางการเมืองให้มันขยายไปสู่เรื่องอื่นได้ ความจริง แค่วีโต้ผมว่าก็หนักแล้วนะแล้วพอวีโต้เสร็จมีการปล่อย ไลน์คือเจตนาต้องการดิสเครดิตอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันแล้วก็ ออกมาโฆษกตอบโต้โอ้โหมันจุดไฟอ่ะจุดไฟในเพลิงอ่ะเหมือนหรือว่าราดน้ำมันในกองเพลิง ยิ่งร้อนก็ไปใหญ่เลย นี่เรื่อง สารพัดเลยนะ